อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญานิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตา ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามานีปิยังมันตังยะยะสังฆาสังโกนังอุปสสันติ สินีหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะภูตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิ อินจิเทโวเยยักสักโกปัจจคัน ทัสสังกินเนวะตัสตาปิยังกันตังสาลิปุต โตภวันตุเม สิทธิลาภังชนะนะเยมณีจินดาปิยัง จะทะ ทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิ ยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิสิเทวมนุสา นังอุ พุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทวาสพเพทุขาโวปัสสะสุมินตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริยาหุปะสะมะนังธรรม เตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสพเพพยาวุปัสสะสุมินตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสพังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลภาวุปัสสะสุเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปนยิโกปัจจตังเวทิตาภูวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอา หุนโยปาหุนโย ทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง อนุตตรังปุญญาขิตังโลกัสสาติ กินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสัน ติสิ นิหังมาตาปิตาวะโลกะละหังปะโพตัญจะมหาราชาปวัตมังโพธัสสุ โนทิปังกาเลเทโว สุโปเสติกินจิเทโวเยยะคุปัจจะคังทัสมิงกินเนวะตัส ทัปปาปิยังกันตาสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนาละเยมณีจินดาปิยัง ปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหุชนานะปิยะมะมัง สุกตวา สักตวาพุทธรัตนังโอสะพังอุตมังวรังอิสิเทวะมนุสา นังพุทเทพุทธเทเชนะสุทินาม นาสนตุปัทวาสาเพทุขาวุปสาสุเมนตุเตสักตวาธรรมตตังโอสทังอุตมังวรังปริยาหุปัสสะ มะนัง ธรรมเตเชนะสุทินานาสนตุปัทวาสาเพพยาวุปสาสุเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสทังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวาสาเพโลคาวุปสาสุเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาภูวินโยเหเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยัตสังทา สังโกนังอุป สันติสิ สิเนหัง มาตาปิตาวะโอสหังปะโพตัญจะมหาราชา ปะวังมังโปตัสตุโนทีปังกาเลเทวโว โสโปเท เสทิกินจิเทวะเยกับสักโกปัจจะ ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตา สาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชเนพหุชนาปิยังมะมะสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังมะลัง อิหังเต อิตังเทวมนุสสานังพุทธเทเชนะสุทินา นาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปัสสะสุเมนตุเต สักตวาธรรมตรังโอสถังอุตมังวรังอุริยาหูปัสสะสะ ปะสะมะนังธรรมเตเชนะสุทินานาสันตุปัทวา สัพเพพยาวุปัสสะสุเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโสสะพังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะสุทินา นาสันตุปัทโวโล โลคาโวปัสสะสุเมนตุเต